เมนูดีอร่อยจากโครงการหลวงวันนี้ เราขอนำเสนอเมนู ยำทวาย โครงการหลวง ส่วนผสมมีดังนี้ค่ะ ขั้นตอนแรกเริ่มจากฉีกอกไก่เตรียมไว้ค่ะ ตามด้วยหั่นแตงกวาญี่ปุ่น ผักกาดหัวญี่ปุ่น แครอท ฟักทองญี่ปุ่น ถั่วฝักยาว บีทรูท และหัวปลี เตรียมไว้นะคะ จากนั้นนำผักที่ต้องทานสุกลงลวก เมื่อผักสุกดีแล้วตักขึ้น นำมาจัดเรียงลงจานได้เลยค่ะ ในส่วนของน้ำยำ เริ่มจากเคี่ยวกะทิให้พอเดือด นำเครื่องแกงลงไปผัดให้พอหอม เติมน้ำสต๊อก และน้ำตาล คนให้ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันดี จากนั้นเติมปลาสลิดป่นและถั่วบดลงไป คนให้เข้ากัน ตักเสิร์ฟโรยหน้าด้วยหอมเจียว เท่านี้ก็เสร็จแล้วค่ะ